จากที่ทุกคนเห็น ที่พี่โตลากรถฟอร์ดคันนี้มานะครับ อ่านี่ลูกค้าออกป้ายแดงใช้งานมา สี่แสนกว่ากิโลนะครับ จากที่เราลากมาวิเคราะห์ ปรากฏว่า ควันออกที่ท่อไอเสียเยอะ ก็คาดเดานะครับว่า รถคันนี้วิ่งมาเรา เร่งไม่ขึ้นนะครับ เครื่อง เครื่องมัน drop ไปอยู่ที่ รอบเดินเบาเลยนะครับ ได้นะครับ ลูกค้าชิดรถเข้าข้างทาง สตาร์ทเครื่องได้ รอบเครื่องเดินเบา แต่เร่งไม่ได้เข้าเกียร์วิ่งไม่มีแรงนะครับ พอเราลากกลับมาเนี่ย ควันมันออกท่อไอเสียเยอะนะครับก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นที่เทอร์โบก็พอรื้อเทอร์โบมาก็จะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นี่ฝั่งไอเสีย นี่ฝั่งโครงไอเสียนะครับ เทอร์โบเนี่ยมันแยกได้ฝั่งไอดีไอเสีย แต่ทีนี้แกนของเขาอ่ะมันไม่เป็นชิ้นเดียวกันแล้วแกนไอดีไอเสียเนี่ยมันแยกออกจากกัน เพราะฉะนั้นตอนที่มันแยกออกจากกันเนี่ยไอ้น้ำมันที่ที่เลี้ยงแกนเทอร์โบเนี่ยท่อน้ำมันเนี่ยท่อน้ำมันเครื่องที่มันเลี้ยงแกนเทอร์โบเนี่ย มันพอแกนมันไม่อยู่กับที่เนี่ย มันทำให้ซีลมันไม่ซีลน้ำมันเนี่ย น้ำมันเลยเข้าไปฝั่งไอดีไอเสียได้นะครับ มันทำให้ควันเนี่ย ออกไปที่ท่อไอเสียเผาไหม้เอาน้ำมันเครื่องเนี่ยออกไปที่ท่อไอเสียเป็นควันขาวเยอะๆนะครับ เนื่องจากแกนเทอร์โบมันขาดแยกออกจากกันนะครับ และฝั่งไอเสียเนี่ย แทนที่มันจะคาย ควันไอเสียออกท่อไอเสียได้เนี่ย มันก็คายไม่ได้ เพราะใบมันหยุดอยู่กับที่มันไป พอใบ ฝั่งไอเสียไม่หมุนเนี่ย มันก็กลายเป็น ไปปิดกั้น ทางเดินของไอเสียนะครับไปอั้นไอเสียไว้ก็เลยเร่งเครื่องไม่ได้นะครับ มันไม่สัมพันธ์กันแล้วอากาศเข้ากับ ควันไอเสียออกนะครับ สรุปแกนเทอร์โบขาดนะครับ เคสนี้น่าจะเดี๋ยวต้องดูอะไรว่า มีเปลี่ยนเฉพาะไส้กลางของเทอร์โบหรือว่าเปลี่ยนทั้งลูกนะครับเราก็ต้องดูว่ามือหนึ่งมือสองอะไรยังไง แล้วก็ เสร็จแล้วเบ็ดเสร็จแล้ว หลังจากวิ่งวิ่งมาแล้วแกนเทอร์โบขาดเนี่ย แล้วเราลากกลับมาซ่อมเนี่ยเปลี่ยนเทอร์โบเสร็จเนี่ย ติดเครื่องแล้วเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์อื่นอีกไหมนะครับ นอกจากแค่เทอร์โบอย่างเดียวมีอย่างอื่นเสียหายไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ นะครับ เนี่ยมันขาดแยกออกจากกันเลยนะครับ มันปรับยอดใบได้นะครับ มัน ยอดใบของฝั่งไอเสียได้ลมที่เข้าฝั่งไอเสียได้นะครับ มันปรับได้ตรงนี้นะครับ มันหลุดมันปิดกั้น ทางเดินของ ควันไอเสียของรถไว้นะครับ แล้วก็ซีลเนี่ยตำแหน่งที่มันต้องซีลน้ำมันเนี่ย มันก็เลยซีลไม่ได้นะครับ น้ำมันก็เลยเล็ดลอดออกไปทางโป่งไอดีไอเสียนะครับ ประมาณนี้ เราแยกมาแล้วนะครับ อ่านี่ฝั่งไอเสีย นี่ฝั่งไอดี เสื้อมันยังไม่มีปัญหาครับ เสื้อทั้งไอดีไอเสียนะไม่มีปัญหานะครับ อะไรเนี่ยมันมีแกนกลางขายเฉพาะแกนชุดเนี้ยขายนะครับ แล้วก็ ถ้าได้ทั้งลูกมันก็ดีแต่ราคาจะสูง แต่ถ้าได้ถ้าไม่มีทั้งลูกเราก็ต้องเอาเฉพาะแกนกลางมานะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมี อย่างไหนให้เราเลือก